สวัสดีนะคะ ยามเช้าๆนะคะครูพิมพ์ก็จะ พามาดูนะคะ ผลของการปลูกบอนสีในน้ำที่เป็นดินผสมนะคะ ว่าสภาพมันจะเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้ นี่เห็นไหมคะ ก็พอดีสังเกตทันนะคะว่ามันมีกลิ่นนะแล้วก็น้ำมีฟองนะคะ ก็แสดงว่าน้ำเนี่ยเน่านะคะนี่ค่ะ ถึงแม้ว่าใส่แหนแดงก็จริงนะคะ แต่เนี่ยเป็นดินผสมเห็นไหมคะ เป็นดินผสมนะผสมขุยมะพร้าว ผสมแกบดำผสมใบไม้ ผสมใบก้ามปูอะไรพวกนี้ค่ะนะแต่ถ้าเราปลูกในน้ำเนี่ยมันก็จะทำให้ดินเน่านะคะ พอตรงนี้มันเน่ามันก็จะส่งผลให้ต้นบอนของเราเนี่ยหัวเน่ารากเน่าไปด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากสำหรับคนที่จะทดลองนะคะ ทดลองปลูกกับครูพิมพ์นะคะ พยายาม เลี่ยง ทดลองปลูกเหมือนครูพิมพ์เนี่ยพยายามเลี่ยงนะคะ ดินผสมพยายามเลี่ยงเลยนะคะ ถ้าไม่เลี่ยงก็ต้องคอยสังเกตนะคะว่าเขาจะ เน่าหรือเปล่านะคะ ก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ